ครับ วันนี้จะมาพาชมสวนนะครับ หลังจากที่ไปอบรม ที่ ดอยอินทรีมานะครับ จังหวัดเชียงราย นี่คือผลงานนะครับ อันนี้ เอาน้ำมาลงไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ที่แรกว่ากะว่าจะเอาน้ำสูบมาลงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำน้ำตกนะครับ สวยๆ แล้วก็น้ำก็ไหลมาทางนี้ พอดีมันติดต้นกล้วยนะครับ ก็รอกินกล้วยก่อนครับ น้ำตรงนี้นะครับ ไหลมานะครับ ไหลเอื่อยมานะครับ ข้างทางก็ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกไอ้ผักกูดนะครับ ที่มันชอบน้ำ เอื่อยมานะครับ เอื่อยมาตรงนี้ แล้วก็มาลงบ่อพักนะครับ บ่อพักตรงนี้ เพื่อที่จะกระจายน้ำให้ต้นไม้รอบนี้นะครับ รอบนี้ ได้กินนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ลง สระใหญ่นะครับ บ่อใหญ่ ลึกประมาณ เกือบ2 เมตรนะครับ บ่อนี้นะครับ ก็ให้น้ำ กะว่าจะเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา ตอนนี้ก็เอาสาหร่ายเอาปลาหางนกยูงมาลงละ พอล้นจากตรงนี้ปุ๊บนะครับ น้ำก็ มาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าแปลงผักนะแปลงผัก นี่นะครับ ตรงนี้ สองข้างทางก็ทำแปลงผักนะครับ แปลงผักต้นไม้ นะครับ พอน้ำมาลงปุ๊บก็มาลงขนมครกตรงนี้นะครับ เพื่อกระจายน้ำให้ตรงนี้นะครับ รอบๆ พอล้นปุ๊บ ก็ลงมา สองข้างก็แปลงผักอีกนะครับ แปลงผัก นะครับ แปลงผักนี้ทางเดินได้รอบนะครับ กว้างประมาณ50 เซนครับ นะครับ ทางเดิน นะครับ อยู่ข้างบ้านครับ เก็บง่ายครับ พอล้นตรงนี้ก็มาล้นตรงนี้นะครับ ดูครับน้ำซึมเข้าแปลงผักละ อันนี้ขุดเตรียมไว้นะครับทำแปลงผัก นี่ครับ คือตอนแรกนะครับ มันเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยหาวิธีการนะครับ ก็คือย่ำดินนะครับ ย่ำดินเหมือนทำบ้านนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ย่ำดิน ย่ำดินกับแกลบนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เอามาฉาบนะครับ มาฉาบ บ่อให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วแล้วตากไว้ให้หมาดๆนะครับ เสร็จร้อยก็เอาน้ำปล่อยนะครับ จากผลการสังเกตดูนะครับ พอน้ำปล่อยปุ๊บ มันจะเกิดลานะครับ ลาเขียวนะครับ หรือเตานะครับ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เอาไปอุด รูน้ำนะครับ รูน้ำไม่ให้น้ำซึม น้ำจะซึมยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ซึมได้นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็น ลาเขียวนะครับลาเขียวเห็นไหมครับ ไม่ใช่ลาเขียวเตาเขียว <laughs> นะครับ ดูสาหร่ายนะครับเตาขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ นะครับนี่น้ำ โอ้ยมีสัตว์อะไรมาอยู่เยอะแยะแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวปูกบเขียดน่าจะมาละ ถ้ามีน้ำไหลครับ นะครับดูโดยรอบนะครับ นี่ครับ อนาคตนะครับอนาคต ว่าจะขุดไปตรงนี้นะครับ ขุดไปตรงนี้แล้วก็ทำสระบน นะครับตรงนู้นนะครับตรงนู้นประมาณ กว้าง5เมตรยาว15เมตรนะครับ จะขุดด้วยมือนะครับขุดด้วยจอบนะครับ ขุดด้วยจอบรอติดตามนะครับครับสวัสดีครับ